สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับวันนี้ ทางร้านจะทำการใส่เบาะแค็บนะครับรถ FORD RANGE Next-Gen ตัวใหม่ นะครับปี 2020 ปีนี้ปี 2000 เท่าไหร่นะ 22 23 นะครับนี่ นะครับยังป้ายแดงอยู่นะครับคันนี้ Ford ตัวใหม่ Next-Gen นะครับ เอ๊ะถ้าคน ใส่ หุ้มเบาะใส่เบาะแคปแล้วจะเป็นยังไงนี่นะครับหลังจากที่เราทำการถอดก็ไม่ยากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เวลาถอดก็แค่ดึงกิ๊บออกมาแค่นั้นเองนะฮะถอดมาตัวนี้ดึงออกมาดึงพอดึงเสร็จแล้วมันก็โล่งๆแบบนี้เราจะทำการใส่เบาะแคปนะครับ นะใส่เบาะแคปนี่เบาะแคปของเราจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปแต่ก่อนที่เราจะใส่เบาะแคปเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก็มีสว่าน เนี่ยฐานหนึ่งตัวนะน็อตนี่ก็จะมีให้นะฮะสกรูนะครับนี่ไว้สำหรับยิง4ตัวแล้วก็นี่นะฮะสำหรับล็อกขาอีก2ตัวเราจะทำการเจาะนะครับเจาะก่อนเลยนะครับคือจะเจาะอย่างนี้เราใช้สว่าน นะครับเนี่ยเจาะออกมาตรงตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะง่ายๆเนี่ย นะครับตรงนี้จะมีรูอยู่เราก็จะเจาะตรงนี้นะครับโดยใช้ตัวนี้เจาะ นะฮะเจาะเจาะเจาะหมุนไปอย่างเงี้ยมันจะเข้ายากนิดหนึ่งนะครับรถฟอร์ดเราเจาะสองข้างซ้ายขวานะครับ ฝั่งโน้นด้วย ซ้ายขวานะครับ นะค่อยๆเจาะลงไปนะครับพอหลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเห็นรู นะฮะเพื่อจะเกี่ยวใส่แล้วครับมี1 2 3 4นี่นะฮะรูตามตำแหน่งรูตรงนั้นนะจะมาตรงกับรูนี้นะครับ นี่นะครับผมถ่ายให้ดูนะเห็นเหล็กนี่ไหมครับเหล็กตัวนี้เราก็ดันออกมานิดนึงนะฮะให้มันหงายขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเราบางทีมันก็โรงงานก็หนีบสั้นเกินไปนะฮะแบนเกินไปแล้วก็หาอะไรงัดขึ้นมาให้มันแหลมขึ้นนะครับนี่คือฟองน้ำฉีดนะฮะแล้วก็ เป็นตัวพิงแล้วก็แยกส่วนอีกส่วนหนึ่งตัวนั่งนะครับ เราจะทำการใส่กันนะครับนี่ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากข้างหลังเราถอดแล้วแล้วก็ตัวนี้ใส่นะฮะวิธีสังเกตนะครับเราก็เห็นขาเหล็กตรงนี้นะฮะเราก็ดัดลงมานิดนึงนะฮะเพื่อให้กับตรงกับรูนี้ นะฮะก่อนใส่นะครับก่อนใส่ เนี่ยฮะเห็นตำแหน่งไหมครับ รูนี้เข้ากับรูนี้นะฮะรูนี้เข้ากับรูนี้นะครับตำแหน่ง4อันนะฮะใส่คนเดียวก็ได้ใส่ข้างหนึ่งข้างใดให้เข้าก่อนเนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้ นี่กดเข้าไปอย่างนี้ นะแล้วก็กดนี่ใช้ตรงนี้กดเข้าไปเพื่อหาตำแหน่งแล้วก็ตบลง นี่ นะฮะตบลงแล้วลองดึงดูว่ามันเข้าครบทุกตัวไหมนะ ฮะถ้าเข้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะยิงสกรูยึดแล้วครับซ้ายขวา นี่ตัวนี้จะมีแหวนนะครับแหวนรองอันนี้ก็เป็นตัวเจาะ เหล็กนะครับเราเจาะไว้แล้วนะครับแล้วเราเอาตัวนี้เจาะตามข้อสำคัญคือต้องเจาะก่อนนะครับนะฮะ เจาะก่อนเราจะใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เราทำสองฝั่งนะครับดูจากฝั่งนี้ นะครับ ให้ดูนะครับนะ ยิงเข้าไปเลยครับ ยิงเข้าไปตรงนี้ เนี่ยครับ และนี่เราก็ปิด นะฮะปิดเหมือนเดิมหมดทุกอย่างง่ายๆนะครับ แต่เวลาทำนี่รถฟอร์ดเนี่ยเหล็กมันหนานะครับฉะนั้นต้องเจาะก่อนนะครับ เจาะนะฮะเจาะโดยใช้ตัวนำถ้าไม่มีตัวนำเนี่ยมันเสียน็อตสกรูตัวนี้มันเสียนะครับ เราก็ต้องใช้สกรูตัวเล็กนะเขาเรียกว่าตัวเกลียวปล่อยนี่นะครับเจาะนะครับ เสร็จแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วก็ใส่ตัว นั่ง นี่ครับตัวนั่ง นะ ตัวนั่งเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย เราต้องทำสองข้างเนี่ยให้ซ้ายขวาเนี่ยให้มันตรงกันก่อนนะครับ เราใส่เข้าไปปุ๊บนะ นี่นะครับ ให้ตรงนี้เข้าพอดี นะครับรถคันนี้เนี่ยนี่ตอนนี้เราใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูตำแหน่งคร่าวๆนะครับ อันนี้ใส่แล้วถอดจะเลยมีรอยนะครับเราก็เอามาเหลี่ยมนี้ต้องให้เท่ากันนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยิงสกรูยึด สกรูที่เรามาเหลืออีก4ตัวมาฮะที่มาในกล่องนะครับเราก็ยิงไปซ้ายขวาและตรงกลางอีก2นะครับ เอาขาเนี่ยดันมานิดนึงนะครับ ดันมานะครับ แล้วก็ ยิงสกรูยึดลงไป นะครับ นี่เป็นงานเอกลักษณ์เฉพาะของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันเราใช้เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะทั้งตัวพิงตัวนั่งเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็อย่างนี้ อันนี้เราตรงนี้เป็นบานพับนะครับ เพื่อจะเปิดเครื่องมือจากหลังมาหน้านะครับ เสร็จแล้วเวลาเราเอาเครื่องมือเราก็ต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้หมุนเข้าไปใช้งานได้ปกตินะครับสองข้างซ้ายขวาฝั่งนู้นก็เปิดได้ นะครับเนี่ยเปิดได้ดูนะครับ นี่ใช้แรงนิดนึงแล้วก็เปิดเอาของยกขึ้นนี่ครับเห็นไหมฮะแล้วก็ใส่กลับคืน นะครับล็อกให้ดีนะฮะอย่ากระชากนะครับถ้ากระชากบางคนไม่เข้าใจนะพอถึงไม่ได้หมุนตัวนี้กระชากก็พลาสติกตรงนี้มันจะเสียหมดนะครับต้องค่อยๆดูนัง เสร็จแล้วก็ปิดงับลงไป นี่ครับเสร็จเรียบร้อยใส่เบาะแคปนะงานง่ายๆของ Ford ตัวใหม่ปี 2023 Next-Gen นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ ใส่เบาะหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับงั้นคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับยังไงสนใจสินค้านะครับติดต่อมาได้ที่ 0809950637 นะครับหรือว่า 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับจอดรถสะดวกสบายนะฮะพื้นที่กว้างขวางนะครับนี่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ